ครับสวัสดีครับ ท่านนักลงทุนและนักวิเคราะห์ทุกท่านนะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในครั้งนี้นะฮะในการรายงานผลประกอบการและการดำเนินงานของ BAFS ในงวดไตรมาสที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ผมจักรสนิท รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บัญชีและการเงินอยู่กับคุณพิศพงศ์นะฮะผู้จัดการแผนกลงทุนสัมพันธ์ซึ่งก็จะขอให้คุณพิศพงศ์นะฮะเป็นผู้รายงาน ผลการดำเนินงานและผลประกอบการของ BAFS ต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านนักวิเคราะห์และท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะ ในไตรมาสนี้นะคะ เรามีข่าวดีที่จะเรียนแจ้งในส่วนของ Business Highlight นะคะ โดยก่อนอื่นนะพี่พงษ์ดิฉันขอเริ่ม ในส่วนของกลุ่มบริษัทก่อนนะคะ การดำเนินธุรกิจของ BAFS Group เรานะคะ เรามีการดำเนินงานอยู่ใน ธุรกิจหลักใน สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มธุรกิจการบิน ประกอบด้วยบริษัท BAFS นะคะ ที่ดำเนินธุรกิจให้บริการระบบเติมน้ำมันอากาศยาน ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมือง ทาโก้นะคะ หรือว่าไทยเชื้อเพลิงการบิน ดำเนินธุรกิจขนส่งน้ำมันอากาศยาน ใต้ระบบท่อแรงดันอากาศยานนะคะ ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริษัทร่วมทุนนะคะ Global Aero Associates นะคะ หรือ จี เอ เอ นะคะ ดำเนินธุรกิจให้บริการระบบเติมน้ำมันอากาศยานที่ท่าอากาศยานอู่ตะเภานะคะ และอีกบริษัทหนึ่งนะคะ คือบริษัท BAFS Intech นะคะ ให้บริการ ต่อรถเติมน้ำมันอากาศยานและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยมีลูกค้าทั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ สำหรับธุรกิจหลักธุรกิจที่สองคือธุรกิจบริการสาธารณูปโภคและไฟฟ้านะคะ ซึ่งประกอบด้วยบริษัทสองบริษัทหลักๆนะคะ บริษัทแรกคือ BAFS Pipeline Transportation หรือ บี พี ที นะคะ ดำเนินธุรกิจขนส่งน้ำมันสำเร็จรูปนะคะ จากโรงกลั่น ในกรุงเทพนะคะ ไปยังภาคเหนือ ของประเทศไทยนะคะ และบริษัท BAFS Clean Energy ดำเนินธุรกิจพลังงานหมุนเวียนและพลังงานสะอาดนะคะ ในธุรกิจสุดท้ายนะคะ คือธุรกิจบริการธุรกิจหรือว่า Business Services นะคะ ซึ่งประกอบด้วย กลุ่มบริษัท ซึ่งประกอบด้วยบริษัท BAFS Professional Service นะคะ หรือว่า บี พี เอส เป็นบริษัทที่ให้บริการ outsource ทางด้านบุคลากรนะคะ ดูแลอาคารสำนักงาน รวมถึงกระทั่งเติมน้ำมันอากาศยานในสนามบินต่างจังหวัดที่ BAFS ให้บริการอยู่ และดูแลเรื่อง คลังน้ำมันนะคะ ในส่วนของสนามบินขออภัยค่ะ ในส่วนของคลังน้ำมันต่างจังหวัดของ บี พี ที นะคะ อีกบริษัทหนึ่งอยู่ในกลุ่ม Innovation แล้วก็ Digitalization นะคะ ชื่อบริษัท BAFS Innovation Development หรือว่า บี ไอ ดี นะคะ ดำเนินธุรกิจนวัตกรรมต่างๆนะคะ ออกแบบระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่สนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทนะคะ รวมทั้งบริษัทต่างๆ ทั้งในและนอกองค์กรนะคะ ในไตรมาสนี้ ดิฉันมีความยินดีนะคะ ที่จะเรียนท่านนักลงทุนทุกท่านให้ทราบถึงว่า BAFS Group เราได้มีการนำระบบ Intelligent Refueling Information System นะคะ ขอเรียกสั้นๆว่าระบบ IRIS นำมาใช้ในการให้บริการเติมน้ำมันอากาศยาน ในปัจจุบันแล้วนะคะ ซึ่ง ระบบ IRIS เป็นเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นระบบ Smart System สามารถจะเชื่อมต่อข้อมูลการให้บริการเติมน้ำมันอากาศยานแบบ Real Time ทำให้ทุกกระบวนการเติมน้ำมันมีความถูกต้องแม่นยำตรวจสอบได้ทันทีนะคะ สนับสนุนข้อมูลจำนวนปริมาณมากในการเติมน้ำมันที่เราให้บริการอยู่ในทั้งสองสนามบินหลัก คือสุวรรณภูมิและดอนเมือง ในซึ่งในแต่ละวันนะคะ เที่ยวบินที่เราให้บริการเนี่ยกว่า แปดร้อย เที่ยวบินต่อวันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ระบบนี้ยังสนับสนุนให้มีความรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการที่เราจะส่งพนักงานภาคสนามไปรอเพื่อเติมน้ำมันนะคะ ตรงนี้จะทำให้ ลดในช่วงของการ turn around time ให้สั้นลง เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ กลุ่มบุคลากรภาคสนามของเรานะคะ และนำไปสู่การ ลดต้นทุนด้านบุคลากรได้ในที่สุดนะคะ Iris ยัง support ในเรื่องของการทำให้การลงทุนที่ต่ำลงนะคะ เพราะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์บนรถเติมน้ำมันได้อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระบบเดิม ในขณะเดียวกันยังช่วยกันยังช่วยลดต้นทุนของการใช้กระดาษลงนะคะ ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนแล้วก็เป็นเป็นการดำเนินงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ช่วยเสริมสร้างความเป็นองค์กรที่เป็น Green Organization นะคะ สนับสนุนนโยบาย ท่าอากาศยานสีเขียวของทางการท่าอากาศยานไทยด้วยนะคะ ซึ่ง Iris จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่าได้กว่า สิบแปด ตันเทียบเท่าต่อปี เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่สอดคล้องกับเป้าหมาย อี เอส จี ของกลุ่มบริษัท ที่เราวางเป้าหมาย Net Zero ได้ในปี สองพันห้าสิบ ลำดับถัดไปนะคะ เรามีความมั่นใจนะคะกว่า มั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้นะคะ BAFS Intech สามารถจะประกอบและส่งมอบรถเติมน้ำมันโดยรับรู้ได้รายได้อย่างน้อยเนี่ย สิบสี่ คันนะคะทั้งในและต่างประเทศคิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะซึ่งท่านนักลงทุนก็จะได้เห็นการรับรู้รายได้ในช่วงครึ่งปีหลังของเรานะคะ และยิ่งไปกว่านั้น วันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ สิบแปด สิงหาคม BAFS Intech เนี่ยได้ชนะ การประมูลนะคะ ประกอบและจำหน่ายรถเติมน้ำมันอีก สาม คันนะคะส่งผลให้ ยอดแน่ๆเนี่ยยอด backlog ที่เซ็นสัญญาเนี่ยในปีหน้านะคะเป็นจำนวน ห้า คันนะคะมูลค่ารวม หกสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ส่วนถัดไปจะเป็นเรื่องความคืบหน้า ของโครงการท่อภาคเหนือระยะที่สามนะคะที่ท่านนักลงทุนทราบกัน ที่เราเราให้ข่าวนะคะว่าจะมีการเชื่อมท่อระหว่างท่อภาคเหนือของ BAFS Group นะคะกับท่อทางด้านที่ส่งน้ำมันมาจากทางภาคตะวันออกนะคะในจุดเชื่อมสระบุรีอ่างทอง เป็นระยะทางกว่า ห้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะณวันนี้สิ้นไตรมาสสองนะคะความคืบหน้าของการก่อสร้างท่อเชื่อมไปได้คืบหน้าไปได้กว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะซึ่งเรามีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าการก่อสร้างจะเป็นไปตามกำหนดนะคะแล้ววางแผนเปิดให้ดำเนินการเนี่ยได้ภายในไตรมาสสี่ของปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ส่วนหนึ่งส่วนถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของความคืบหน้าของโครงการ Solar Rooftop ของ BAFS Clean Energy ที่เขาก็ขยายอย่างต่อเนื่องนะคะโดยในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้นะคะมีการ ซี โอ ดี Solar Roof โครงการ Solar Rooftop ไปแล้วจำนวน สอง โครงการนะคะกำลังการผลิตรวม หนึ่งจุดหก เมกะวัตต์นะคะ รับรู้รายได้ในเดือนมิถุนาและเดือนสิงหานี้นะคะและคาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะคะจะมีอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ระหว่างการรอ ซี โอ ดี นะคะจำนวน ศูนย์จุดสองเก้า เมกะวัตต์นะคะ ใน part ถัดไปเป็นเรื่องของ performance ของกลุ่มบริษัทนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นว่าในรอบ เจ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะแม้ว่า เราทราบกันดีว่าจำนวนนักท่องเที่ยว มีแนวโน้มปรับลดลง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราเห็นเรายังเห็นพัฒนาการเชิงบวกในเรื่องของปริมาณน้ำมันที่ BAFS ให้บริการเติมนะคะจากจากข้อมูลล่าสุดนะคะคือ เจ็ด เดือนแรกเรามีอัตราการเติบโตของปริมาณน้ำมันที่ให้บริการทั้งสองสนามบินได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะมาอยู่ที่ สามพั พันหนึ่งร้อยหก ล้านลิตร คิดเป็นประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีที่ ห้าพันสี่ร้อย ล้านลิตรนะคะ โดยมีปัจจัยสนับสนุนหลักๆ ก็คือตามข้อมูลที่ในข่าวที่เราทราบกันดีนะคะว่าสายการบินหลักของประเทศ รวมทั้งสายการบินอื่นๆ เท่าที่เท่าที่เราสืบค้นข้อมูลอย่างน้อย เจ็ด สายการบิน มีแผนเพิ่มจำนวนเครื่องบิน สี่สิบถึงห้าสิบ ลำภายในปีนี้นะคะ รวมถึงเพิ่มจำนวนเที่ยวบิน เพื่อรองรับเส้นทางใหม่ๆที่เปิดในช่วงครึ่งปีหลัง มีการขยายความถี่ของเส้นทางบินเดิมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลที่ทำให้เรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าเป้าหมาย ห้าพันสี่ร้อย ล้านลิตรเนี่ยเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้นะคะ ทั้งนี้เมื่อดูรายละเอียดของปริมาณน้ำมันที่ให้บริการตามภูมิภาคนะคะ ก็จะเห็นว่า แต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีอัตราการให้บริการเนี่ยกลับมาใกล้ๆจะ ถึงในส่วนของ โควิดเลเวลแล้วนะคะ โดย สองภูมิภาคหลัก นะคะ ก็คือภูมิภาค East Asia Pacific นะคะ หรือว่าเอเชียตะวันออกนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีจีนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ จะเห็นว่ามีการเติบโตขึ้นมาในในช่วง หก เดือนนี้เนี่ยมีการเติบโตขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำมันที่เราเคยเติมในช่วงก่อนโควิดแล้วนะคะ และในส่วนถัดไปนะคะ ขอเป็นสไลด์ถัดไปจะเห็นว่าในแต่ละเดือน ตั้งแต่มกราถึงกรกฎานะคะ เราได้ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วในช่วงไตรมาสสองนะคะ และตั้งแต่นี้นะคะจนถึงปลายปี มีแนวโน้มว่าปริมาณน้ำมันก็จะทยอย ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามทั้งนี้ก็ยังมีปัจจัยกดดันว่าจีนเนี่ยก็อาจจะมีการชะลอชะลอการเติบโตลงนะคะ แต่ในภาพรวมก็ยัง ทำให้ปริมาณน้ำมันโดยรวมเนี่ยยังเติบโตขึ้นจาก เซตจุดหมายปลายทางอื่นๆนะคะ ซึ่งจะได้เรียนท่านต่อไปนะคะ สำหรับยุโรปเอง ยุโรปเนี่ยปริมาณการเติมน้ำมันในรอบ หก เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็อยู่ในระดับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของระดับก่อนเกิดโควิดเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเราหวังว่าช่วง สี่ห้า เดือนหลังก็จะมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นนะคะ ส่วนสไลด์ถัดไปในภาพนี้เนี่ยเราจะ เรียนเรียนให้ท่านเห็นว่าถ้าพิจารณาตามประเทศหลักๆที่มีอัตราการเติมปริมาณอัตราการเติมปริมาณน้ำมันนะคะ ที่เราให้บริการจะเห็นว่าอินเดียเนี่ยเติบโตขึ้นมาเกินกว่าช่วงโควิดเลเวลแล้วนะคะ ถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ในประเทศเองนะคะ การเดินทางในประเทศเองก็เติบเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็เติบโตกว่าไตรมาสที่ผ่านมาด้วยจากการส่งเสริมมาตรการต่างๆของภาครัฐที่ออกมานะคะ แล้วก็ส่วน เกาหลีใต้เอง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จีนอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนถัดไป ขออนุญาตกล่าวถึงเรื่องปริมาณการเติมปริมาณการขนส่งน้ำมันผ่านท่อของ BAFS ขนส่งน้ำมันทางท่อนะคะหรือว่า บี พี ที จากยอดเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนที่ผ่านมานี้นะคะมีอัตราการเติบโตสูงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเจ็ดเดือนก่อนนะคะหรือว่ามาอยู่ที่ระดับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าล้านลิตรนะคะด้วยความร่วมมือทางการตลาดระหว่าง บี พี ที กับบริษัทน้ำมันนะคะตรงนี้เองเนี่ยเป็นผลให้เรามีการปรับเป้าหมายของปีนี้ขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ย บี พี ที ตั้งเป้าว่าปีนี้จะสามารถตั้งเป้าทั้งปีนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านลิตรแต่ตอนนี้เราปรับเป้าขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านลิตรหรือว่าคาดว่าปริมาณน้ำมันทั้งปีเนี่ยจะเติบโตได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะคะ ซึ่งคาดว่าจะทำให้ Market Share ค่ะของ บี พี ที เขาปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ราวๆ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเมื่อท่อท่อส่งน้ำมันลิงก์ไลน์หรือที่ท่อเชื่อมเฟสสามดำเนินการแล้วก่อสร้างแล้วเสร็จเริ่มเปิดดำเนินงานอย่างเต็มปีภายในปี สองพัน สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะคาดว่าจะทำให้มีปริมาณน้ำมันไหลผ่านท่อเนี่ยอยู่ราวๆ สองพันสี่ร้อย ล้านลิตรซึ่ง จะมี Market Share ได้อยู่ที่ระดับประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับธุรกิจ พลังงานไฟฟ้านะคะพลังงานสะอาดแล้วก็ ในส่วนนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันนะคะ BAFS เนี่ยมี โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ในประเทศไทยนะคะจำนวนเจ็ดโรงที่ปราจีนบุรีสมุทรสาครตากและขอนแก่นนะคะและมีโรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นอีกสองโรงไฟฟ้านะคะที่จังหวัดอิชิกาวะทางภาคตะวันตกนะคะแล้วก็ทางภาคใต้คือจังหวัดฟุกุโอกะอีกสิบสามเมกะวัตต์นะคะซึ่งปัจจุบันสำหรับส่วนของ การขยายนะคะ เราอยู่ระหว่างการขยายและรอ ซี โอ ดี เนี่ย ที่จะมีนะคะ ในในปี สองพันยี่สิบหก นะคะจะมีโรงไฟฟ้าจากพลังงานขยะนะคะที่เราร่วมลงทุนกับบริษัท partner นะคะ strategic partner จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของหุ้นนะคะตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนการก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถมีกำลังการผลิตไฟฟ้าสูงสุดได้ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์นะคะซึ่ง BAFS เนี่ยมีสัดส่วนลงทุนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับธุรกิจ Solar Rooftop บี ซี เองก็อยู่ในระหว่างการขยายธุรกิจนี้เช่นกันนะคะโดยในในครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะจะมีโครงการ ซี โอ ดี อีก ศูนย์จุดสองเก้า เมกะวัตต์และในปีหน้านะคะอีก ศูนย์จุดเจ็ด เมกะวัตต์ค่ะ ใน part ถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเรียนชี้แจงถึงผลการดำเนินงานทางด้านการเงิน ในครึ่งแรกของปีนี้นะคะ รายได้รวมของกลุ่มบริษัทเราอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ กว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ที่มาจากธุรกิจการบิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นรายได้ที่มาจากธุรกิจขนส่งน้ำมันทางท่อ และ เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ที่มาจากธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ซึ่งมีอัตราเติบโตจากปีก่อนหน้า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยมีอัตรา ความสามารถในการทำกำไรนะคะ อยู่ที่ระดับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ หก เดือนของปีที่แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็กำลังจะเข้าไปใกล้จุดที่เราเคยเป็นสูงสุดใน ในช่วงก่อนโควิดนะคะ ที่เรามีอัตรา gross profit margin ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน อี บิดา นะคะ จะเห็นว่ามี อี บิดา อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท สำหรับครึ่งแรกของปีนี้ มีอัตราการเติบโต เก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะ โดยมี อี บิดา margin ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับระดับก่อนเกิดโควิด ที่เราเคยมี อี บิดา margin อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คิดว่า ในเชิง อี บิดา เนี่ยใกล้ใกล้เต็มทีแล้วที่จะที่จะกลับสู่ระดับปกตินะคะ ในขณะที่เรามีอัตรากำไรสุทธิในส่วนของบริษัทนะคะ ผู้ถือหุ้นของบริษัทเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากปีที่แล้วนะคะ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นอัตรา Net Profit Margin ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากพิจารณาแยกตามกลุ่มธุรกิจนะคะ อี บิดา แยกตามกลุ่มธุรกิจจะเห็นว่า ของ Aviation นะคะ ของธุรกิจการบินเนี่ย อี บิดา มีการเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทในครึ่งปีแรก โดยมีอัตรา อี บิดา Margin ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลุ่มธุรกิจ ขนส่งน้ำมันผ่านท่อนะคะ อี บิดา เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะคะ มาอยู่ที่ระดับ แปดสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็น อี บิดา Margin ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้านะคะ จำนวน อี บิดา ใกล้เคียงกับปีก่อนหน้า โดยมี อี บิดา Margin ที่ระดับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากมองในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนนะคะ เรายังมีการควบคุมต้นทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้เองเนี่ยต้นทุนปรับเพิ่มขึ้นเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รายได้เราโตถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นทุนหลักๆที่ปรับลดลง ขออภัยค่ะ ต้นทุนหลักต้นทุนที่เพิ่มขึ้นที่เห็นได้ชัดก็คือต้นทุน Airport Concession Fee โต เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามปริมาณน้ำมันที่เราเติมเพิ่มขึ้นนะคะ ในมุมของต้นทุนที่ปรับลดลงจะเป็นต้นทุนด้านการเงินนะคะ ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยในในรอบ หก เดือนนี้นะคะ เรามีการชำระคืนเงินต้นสำหรับ เงินต้น เงินกู้ระยะยาวนะคะ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ งบ งบแสดงฐานะการเงินนะคะ ล่าสุดนะคะ ณ สิ้นไตรมาสสอง สินทรัพย์รวมของกลุ่มบริษัท อยู่ที่ระดับ สองหมื่นสองพัน สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ เรามีการควบคุม หนี้สินอย่างต่อเนื่องนะคะโดยจะเห็นว่าความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งของทางด้าน งบการเงินนะคะยังคงแข็งแกร่งโดยมีระดับอัตรา อัตราส่วน interest bearing debt to equity นะคะยังคง ควบคุมได้อยู่ที่ระดับประมาณสองเท่านะคะและกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สินสถาบันการเงินนะคะหนี้สินที่มี ขออภัยค่ะกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สิน สถาบันการเงินนะคะเราได้มีการ fix อัตราดอกเบี้ยไว้นะคะเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะทางด้านสภาพคล่องเอง ในปัจจุบันนะคะ เรามีเงินสดและวงเงินพร้อมใช้นะคะสำหรับ กิจการต่างๆในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทรวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ โดย BAFS ยังคง มีความให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการขยายการลงทุน ซึ่งจะพิจารณาลงทุนในโครงการที่จำเป็นนะคะ ซึ่ง ซึ่งเราจะเห็นว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นคือโครงการส่วนต่อขยายของท่อภาคเหนือนะคะ ในส่วนถัดไปเป็นเรื่องของ Company Update นะคะ ดิฉันขอเรียนแจ้งว่า คณะกรรมการบริษัทนะคะพิจารณาจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลสำหรับรอบ หก เดือนแรกของปีนี้นะคะให้กับท่านผู้ถือหุ้นในอัตราหุ้นละ สิบเอ็ด สตางค์นะคะโดยมีอัตราการปรับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะคะ คิดเป็น Dividend Payout Ratio นะคะหรือว่าอัตราการจ่ายเงินปันผลที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะเพื่อกำหนดรายชื่อท่านผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลและท่านจะได้รับเงินปันผลในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ ส่วนถัดไปนะคะ BAFS ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สองติดต่อกันนะคะจากสองกิจกรรมหลักๆที่เราดำเนินกิจกรรมอยู่นะคะคือกิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเรื่องการคัดแยกขยะในองค์กรและการผลิตปุ๋ยหมักจากสารอินทรีย์นะคะซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้สามารถจะลด ก๊าซเรือนกระจกได้ราว ยี่สิบ ยี่สิบเก้า คาร์บอนไดออกไซด์ตันเทียบเท่าค่ะหรือว่าเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ราวๆ สามพันแปดสิบ ต้นค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะดิฉันจะขอเอ่อ เรียนแจ้งความพร้อมและเน้นย้ำว่าปัจจุบันนะคะ BAFS พร้อมที่จะให้บริการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงซาฟนะคะโดยเรา การเติมน้ำมันบริการ น้ำมันการบินแบบยั่งยืนหรือว่า ซาฟ นี้นะคะมีปัจจัยสนับสนุนหลักๆของ BAFS ทั้งสี่ด้านนะคะประการแรกก็คือในเรื่องระบบเรามีระบบและอุปกรณ์ที่ทันสมัยสามารถจะรองรับการเติม ซาฟ ได้อย่างไร้รอยต่อสามารถจะเชื่อมต่อกับระบบเติมน้ำมันอากาศยานในปัจจุบันของเราได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพนะคะประเด็นที่สอง BAFS ได้ผ่านการรับรองตามมาตรฐานสากลต่างๆเช่น ไอ เอส ซี ซี คอเซีย และข้อกำหนดต่างๆของการเติมน้ำมัน ซาฟ ในระดับโลกนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสายการบินแล้วก็ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง Stakeholder ในกลุ่มต่างๆ สาม ทางด้านการปฏิบัติการนะคะเรามีความพร้อมด้านบุคลากรและการปฏิบัติการมีการสนับ มีความพร้อมด้านระบบที่สนับสนุนด้วยระบบดิจิทัลที่ทันสมัยนะคะก็คือระบบ ไอ ริส อย่างที่เรียนแจ้งไปเมื่อตอนต้นและปัจจุบันนะคะอยู่ระหว่างการพัฒนาอีกระบบหนึ่งนะคะชื่อระบบ ฟิมส์ นะคะหรือ Fuel Inventory Management System นะคะซึ่งเป็นระบบพัฒนาการบริหารจัดการคลังน้ำมันด้านการรับจัดเก็บและการจ่ายน้ำมันนะคะรวมถึงการออก report ต่างๆได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็วตามความต้องการของกลุ่มลูกค้านะคะและจุดสำคัญเลยนะคะจุดนี้นะคะจุดแข็งสำคัญของ BAFS ก็คือ BAFS เป็นผู้ให้บริการอิสระหรือว่า Independent Service Provider นะคะเราไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเราจึงได้รับความไว้วางใจจากบริษัทน้ำมันทุกรายที่เป็นลูกค้าของเรานะคะที่มาใช้บริการทำให้ BAFS เนี่ยเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้และเป็นกลางอย่างแท้จริงนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของ BAFS ในการเป็นผู้นำด้านการให้บริการ ซาฟ และขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการบินของประเทศไทยนะคะไปสู่ความยั่งยืนค่ะ
ครับขอบขอบคุณมากครับอ่าพี่ตูฮะ อ่าตอนนี้มีคำถามจากอ่าท่านนักวิเคราะห์และนักลงทุนอ่าเข้ามานะครับในเรื่องของ อ่าโครงการก่อสร้างท่อขนส่งน้ำมันไปภาคเหนือเฟสสามเนี่ยจะเสร็จตามกำหนดหรือไม่นะฮะและมีแผนการลงทุนในสร้างระบบอ่าท่อน้ำมันเฟสสี่เพิ่มเติม อ่าหรือขยายระยะทางขนส่งในอนาคตหรือไม่อย่างไรนะครับ อ่าก็ต้องเรียนว่าอ่าปัจจุบันนะฮะอ่าเราเราอยู่ดำเนินการก่อสร้างเฟสสามอยู่หรือที่เรียกกันว่า Link Line นะครับคืบหน้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะปัจจุบันนะครับโครงการเนี่ยก็ ใกล้เคียงนะฮะคืบหน้าเนี่ยใกล้เคียงกับแผนการดำเนินงานนะฮะอาจจะชะลอไปสักประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ delay ไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้รับ กระทบนะฮะต่อการที่จะ ซี โอ ดี ของ ท่อ Link Line นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่อ Link Line ยังมีแผนที่จะเสร็จตามกำหนด อยู่นะฮะสำหรับในเฟสถัดไปเรายังไม่มีแผนการลงทุนในเฟสถัดไปใดๆทั้งสิ้นนะครับเราปัจจุบันเราเราลงทุนเพียงแค่ Link Line เท่านั้นในปัจจุบันนะฮะ คำถามถัดไปนะฮะปีหน้ากลุ่มบริษัทมีแผนลงทุนโครงการใหม่ๆอะไรบ้างนะฮะ วางแผนใช้งบ CAPEX เท่าไหร่นะครับปีหน้าเราวางงบลงทุนไว้ประมาณแปดร้อยล้านบาทนะฮะ หลักๆเลยก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนต่อเนื่องของโครงการ Link Line เพื่อให้แล้วเสร็จและ ซี โอ ดี ซี โอ ดี ได้เนี่ยในไตรมาสที่สี่ปีหน้านะครับส่วนอีกห้าสิบล้านบาทเนี่ยก็จะเป็นการอ่าเป็นงบลงทุนนะฮะที่เป็นปกติ ของบริษัทนะฮะแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของของกลุ่มบริษัทเท่านั้นนะครับก็จะไม่มีการงบลงทุนในโครงการใหม่ๆเลยนะครับ ครับ ปัจจุบันตอนตอนนี้นะฮะ ก็คำถามมีเท่านี้นะฮะ ครับ ก็ เรียนท่านนักวิเคราะห์นะครับในไตรมาสที่สองนะฮะ BAFS กลุ่มบริษัทการกลุ่มกลุ่มธุรกิจการบินของเรายังฟื้นตัวอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะส่วนการขนส่งน้ำมันทางท่อนะครับก็ฟื้นตัวอย่าง ก้าวกระโดดเลยนะฮะแม้ว่าเราจะยังไม่เชื่อมท่อก็ตามนะฮะปัจจุบันเราก็ จะพยายามที่จะดำเนินการให้การก่อสร้าง Link Line เนี่ยเป็นไปตามแผนแล้วก็ ซี โอ ดี ได้ภายในไตรมาสที่สี่นะครับเพื่อที่จะทำให้ บี พี ที เนี่ยสามารถรับน้ำมันจากทางภาคตะวันออกนะฮะและ กลับมามีกำไรได้นะครับก็อันนี้ก็คือจะเป็น ความคืบหน้านะฮะและก็ผลการดำเนินงานของไตรมาสที่สองของกลุ่ม BAFS Group ครับครับก็ขอขอขอบพระคุณนะฮะท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับก็สวัสดีครับ